สวัสดีค่ะนี่ปีร่วงเอา
ได้ครับ
ช่องป้าป๋ามาให้นะคะซ้ำหนักส่ง หลายวันแล้วนี่ ต่อเจ้าก็อีตอดป้าป๋าแล้ว แล่มาเดี๋ยวมานับกันแล่นะคะว่ายายแมวได้กี่บาท ไม่ใช่ยายแมวก็เองล้านไว้ก็
ลูกไอ้ลูกไอ้ร้านนี่ร้านดีๆกัน
เดี๋ยวมานับเบียร์ตอดป้าป๋ากันเลยนะคะว่ายายแมวก็ได้กี่บาท
แมวไม่ได้มา บาทถึงมันเอามาไรแมวคือแต่เต็กนี่เล่นตั้งเต็กเต็ก
เดี๋ยวนับเบียร์ป้าป๋ากันเลยนะคะว่าก็ได้กี่บาท ต่อเจ้าปีร่วงก็ไปต่อแต่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ปั่นรอยนะคะปั่นรอยนี่20นี่40นะคะ60 80 90 100
ใช่แต่ลูก กับบุญนี่
2 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 20 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 31 32 33 34 35 36 37 38 38 ดีกาทั้งหมดได้ 1,379 บาทนะคะ ทั้งหมดได้1,379 บาทเบียร์ตดป้าป๋าปีร่วงแต่เดี๋ยวใหญ่แมวเอาไปให้เลยนะคะ นี่ค่ะเบียร์ตดป้าป๋า 1,379 บาทนะ
จุ้ยให้ไม่อร่อยเลยไม่ต้องกอกเลยนะ
ปั่นทั้งหมดได้ยายแมวได้1,379 บาท เดี๋ยวไปไหว้ปีร่วงเลยนะคะ